Chapter 2 The Party Bus เอาละครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะท่านผู้ชม Black Cat Gamer นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ยังมีลมหายใจกันทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพบเกม Shadow นะ Warrior นะครับ ซึ่งมันมีเกมนี้มันมี2ภาคนะซึ่งผมเล่นภาคแรกครับตอนนี้นะฮะภาค2ยังไม่เคยเล่นเลย เมื่อกี้มันแนะนำหน้านี่มันกดอะไร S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  ไม่มี skill นะเรื่อง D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  ไปไหนอะ ตรงไปเหรอ ฮัลโหล มอไซค์ใครเอ่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถระเบิดเลย อ้าวเราไม่มี skill ไอ้นี่เลื่อนแล้วเหรอ มา มาสิมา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 
Looks like you picked on the wrong human.
ฟันแหลกแจกทีวี มาสิมาสิมาสิเฮ้ยเฮ้ย โหไม่ได้เลยต้องยืนเพิ่มเลือด โอ้โหมาเยอะมาก มาเยอะแบบนี้ก็มันดีครับฟันแหลก ฟันแหลกดิครับ ฟันแหลกดิครับรออะไร เลือดเพิ่มเลือดเพิ่มอัตโนมัติ100แป๊บเดียวเลือด100โอ้โห รถระเบิดทีนี่เลือดเหลือแค่นี้เลยเหรอ โอ้โห แม่มึง <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วทำไมเมืองมันถึงเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ย มันคอลเลกชันอะไรเปล่าวะเนี่ย <coughs> เกม โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่มันร้านเกมชัด มีของ ปืน มานั่งทำอะไรแถวนี้ โอ้โห ร้านระเบิดเลยเหรอ ฟันมั่วมั่วมาก เลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม <laughs> Chapter 2มันแปลกๆนะมันเข้ามาอยู่ ในบาร์หรือในอะไรเนี่ย ต้องใช้กุญแจ ต้องใช้กุญแจครับแล้วกุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหน
Nap, nap, you freak! This Christmas.
ไม่หากุญแจไม่เจอเลย <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอดู skill หน่อย มันก็แบบมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนี่หว่าแล้วทำไม กด ไอ้นี่ไม่ได้วะไม่เข้าใจนะยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่อุ้ย โอ้โหฟันอะไรก็ไม่ได้ระเบิดหมด นี่ตรงข้างหลังเปิดแล้วเว้ย กุญแจเนี่ยได้แล้วกุญแจ มันเก้าอี้ทำงานเหรอ อ๋อ ที่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำงานกัน มาอย่า ทำไมเล่าโอ้โหระเบิดอัตโนมัติ ช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย โอเคขายไป
Half of hell rode into town to get this thing.
โอ้โห แล้ว นี่โดดข้าม อย่างรวดเร็ว
What's so special about the Nobitsura Kage?
ไปทางไหนยังไม่รู้ทางนี้ครับ
Zilla never told you? Told me what? Told me what?
โอ้มีว่า
Hello?
มึง เงียบไปแล้วนะ โอ้โหไอ้ข้างล่างอะไรอะ ลงไปดูหน่อยได้ไหม อ๋อมีให้เทคของครับมีอะไรอย่างงี้ แล้ว เงินทั้งนั้นเลย อะไรวะน่ะ อะไรอะ skill นี้แหละแทงได้ไหมไม่ได้ไม่เข้าว่ะ ถ้าทำลายไม่ได้แล้ว ยุ่งดิครับ มันต้องทำลายได้ดิ แล้วมันจะไปไงวะโอเคลองไปดูก่อนนะชั้นบน ประตูนี้ใช่ไหม มีกานงกาน้ำด้วยไอ้นี่เก็บไม่ได้เต็ม มีของนั่นแน่วางไว้ไม่มิดหรอก เฮ้ยแล้วเราจะออกมาทำไม เราต้องไปทางนี้ หวัดดีไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ไปไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ย
What now?
อะไรวะเนี่ย
Demon vultures?
มึงออกมาทำไมวะเนี่ย โอ้ โกงมาละโกงมาละ มึงโกงมาละมาถึงขาก็หักเลย <laughs> บัตรซบมาก เอา มาสิ อย่าเล่นระเบิดสิ อย่าโกงดิ นี่ไง
Hey, easy with the bleeding. This is dry clean only.
โกงจริงๆโกงจริงๆพวกมึงเนี่ยเยอะเรื่องเยอะเหรอ ขอเก็บก่อนได้ไหม หัวใจเนี่ย มาฟันก็ฟันวะ อุ้ยอุ้ยไม่ไหวไม่ไหว เวน เลย ได้อยู่ได้อยู่ ไปไหนล่ะ มันปาระเบิดใส่วะ อี จับแทงเลยไหมแทงเลยไหม เดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย
Did she kill all these people?
ใครๆอาจจะมองเหมือน ดิดโดนะแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ดิดโดนะ แล้วหมา เห่าอะไรวะเนี่ย
Protecting her or massacring everything else.
ปัดโท กดอะไรฮิววะลืมอ่ะ นี่ฮิวได้แค่65เอง
Oh, that feels good.
อ๋อนี่ไงเลือดร้อยเป๊ะ เดี๋ยวนะ มาเลย แทง ไปได้แล้วเว้ย ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะ โอเคครับก็กลับมากันต่อนะเมื่อกี้ไปดูหมามานะหมามันเห่านะเห่าคนนะ มา เราจะไปเข้าประตูไอ้ตรงนั้นกันเลย นี่ ประตูนี้แหละนี่ไงแต้มอัปเกรด ของดีของไทย มี แล้วนี่มันอะไรเนี่ยการฮิวนะครับที่เพิ่มขึ้น อันนี้เป็นแบบ ความแข็งแกร่งหรือไงเนี่ยไม่น่าใช่นะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย โอ้โหต่อมาที่แขนแบบนี้นะครับเท่อะ จัดเลยไหมผมไม่รู้นะอะไรอะไรแต่เป็นความเท่อะมันต้องออกแขนดิ อย่างนี้แหละเยี่ยมเลย โอเคได้แล้วครับไป โอ้โห บรรยากาศสวยงามมาก เข้าเนื้อเรื่องแล้ว ไม่มีเนื้อเรื่องนี่หว่าแค่เปิดประตู แต่มีตังค์อะเด <coughs> แต่พูดถึงไอ้ กระสุนปืนนี่ผมไม่ได้ใช้เลยนะพวกปืนอะ ส่วนใหญ่ไปใช้มีดอย่างเดียวแหละนะ ก็มีแต่เงิน นี่เป็นเป๋ายา ก็ไม่มีอะไรดีครับห้องนี้ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรตรงไหน มา อีกแล้วเหรอ มาสิมาสิมาสิมา สิ
Love the smell of demon guts in the morning.
แหมไอ้นี่วุ่นวายเหลือเกินตัวเนี้ย
The sheriff. Let's see if he brought some decent weapons.
โอ้โห ขาดครับบอกเลย มีของให้เก็บเรื่อยๆเลยวะ มอไซค์นี่อย่าไปฟันมันเด็ดขาดระเบิดแน่นอน โอ้โหโดนตัวเองด้วยในงานบอกแล้วอย่าไปฟันมัน ก็เตือนตัวเองอยู่นะบ่อยๆแต่ก็ยังไปฟัน มามีแต่เงิน เกมนี้ใช้ได้เนี่ย ขึ้นรถครับ
Ooh, now who in their right mind would leave?
โอ้ โห
Oh, shit.
มีปืนว่ะโอ้เฉียด
Please explode, please explode, please explode, please explode.
พอแล้ว ปล่อยรถไหล ครับ เป็นไง <laughs>
Ha! Cowabunga, assholes! Let's go!
เวเนี่ย มีปืนด้วยว่ะแม่งเท่อะไรขนาดนี้ โหเกมนี้มันเริ่มเป็น
This sure looks like it could put some holes in some bodies.
Call of Duty โอ้โหแม่งมียิงระเบิด หรูเกิน ไม่ไหวละใช้มีดดีกว่าเปลือง มา ง่ายกว่าเยอะบอก เลย
I need to catch this thing, man, before it can return to its masters.
บริบราบ
Masters?
รอด
It was sent here by the ancients, the rulers of the Shadow Realm.
ไม่รู้พูดภาษาอะไร
Oh, lovely. Anything else I should know about?
ต้นไม้
Well, probably, but I don't want to upset you.
มีเงินครับ
Too late.
เงินนี่เอาไว้ซื้อพวก กดอะไรวะลืมละกด U ปะ skill อ๋อนี่เป็นส่วนด้าน skill สามารถอัพได้1แล้วนะ นี่มัน skill สายอะไรวะเนี่ย ผมเล่นสายอะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ร่างกาย เอ้ยกดผิดที่ผ่านละ <gasps> ไปเอาอะไรมาไม่รู้แบบทั้งมันเนี่ย เวน ไม่เป็นไรครับ เงินมันซื้อไอ้กระสุนได้อะ เดี๋ยวนะมันต้องกดตรงนี้แหละเนี่ย power นี่มันดูพลัง เงินมันกดตรงไหนวะลืมละลืมทุกอย่างเลย ไม่เป็นไรครับปล่อยมันก่อนนะ มาหาของใช้กันดีกว่าแถวนี้ ไม่มีอะไรเหรอ นี่เป็นรูปของอะไรเนี่ย ขึ้นมาด้านบนไม่มีอะไร มีไหมไม่มีอ่ะ มี เอาอีกแล้วได้สู้อีกแล้ว มา ถีบอุ้ยอุ้ยนั่นแน่หลบได้เก่งนะเนี่ย เก่งนะเรา ยังเก็บหัวใจไม่ได้เลยวะ อะไรก็ไม่รู้อ๋อเป็นลูกศูนย์ปืนนะ เป็นกระสุนแม็กครับอ๋อ โอเคโอเค ป่ะเปิดประตูไปเลย นี่แหละถึงที่ข้าต้องการมา เมื่อกี้ได้ยินเสียงร้องไหนวะ โอ้โหตรงนั้นเลย โอ้ยรถระเบิดเวน เวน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  ไอ้พวกนี้มันทำให้รถให้เราลำบาก
You think you can do something or just stand there and bleed?
พอรถมันจะระเบิดเด เวนนะ เวนได้เยอะเยอะเยอะ ฮิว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  ฟังนะใช้ปืนดีกว่า ไม่ไหวว่ะ เนี่ยยิงรถเนี่ยรถมันก็ระเบิดเองนะครับ
Paint.
อุ้ยที่ผายหลบกันหลบกัน เวนนะ ผมไม่คิดเลยว่าต้องมาใช้ปืนตอนนี้ โอ้ย มีอะไรเก็บไหมมีเงินเหรอ โอ้คายากเว้ย เวแล้วเวแล้ว มา มา อย่าคิดอย่าคิด อย่าคิด อย่าคิดแปลงร่าง อย่าคิดอย่าคิดแปลงร่างเด็ดขาด ตรงไหนอีกตรงไหนอีก มา ตายแล้วเหรอ เอาตายแล้วเหรอ อะไรของมันวะเนี่ย เมื่อกี้ผมเปิดรังมันตรงไหนวะ เกือบตายครับเกือบตายเหมือนกันไม่ใช่เลยหรอ เก็บไปแล้วเหรอทางมันนะ ไปทางไหนต่อ เนี่ย โอเคไป
These ancients, why do they want the Nobitsura?
ทางนี้ทางนี้
Ancients are immortal beings.
อย่าไปฆ่าครับกระต่ายกระต่าย
Challenge them. Okay.
กระต่ายน่ารักเราไม่อยากฆ่า
Sword. Ah, so they want it?
อ๋อมันเป็นทางวงกตเหรอ ไม่เห็นยากเลยเรื่องแบบนี้แล้วผมไม่เคยหลงนะบอกให้ อุ้ยโดนตัวเอง มา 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 ฟันให้เลือดสาดเลย เอาเลย เอาตามสบายเลย แปลงร่างเลย ฟันมั่วเลย เวรเนี่ย มึงนี่เรื่องเยอะมากเลยนะ เรื่องเยอะมากเลย ไปนู่นเลย มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ยังมีอีกครับต่อเนื่อง กระต่ายเกะกะ เฮ้ยกระต่ายแปลงร่างโอ้โห มีงั้นด้วย ที่ผ่าแล้วกูไม่น่าไปเล่นกับกระต่ายเลย เวน และฆ่าอย่างยาก
You shithead!
โหแล้วเพลงแม่งบู๊นี่กูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เวน โอ้โหแล้วฆ่าอย่างยาก ตาย <gasps> มีอะไรมาให้อัพด้วยแหละ เป็นแต้มของ skill แน่เลยครับ อันนี้ครับ ไม่รู้นะ ผมคิดว่ามันดีก็ดีนะ เถียงไม่ได้ครับเพื่อนๆเถียงไม่ได้เพราะผมเป็นคนเล่น ห้ามเถียงเด็ดขาด เป็นทางแยกออกไป โอ้โห18 บวกเฮ้ยอย่าไปขัดความสุขเขา เดี๋ยวเขาจะโมโหเอา นี่ผมต้อง18 บวกให้กษัตริย์ไหมเนี่ย กูไม่ต้องอะมั้ง ทางนี้แหละถูกแล้ว ดูดิ แม่งพอเราเดินมามันก็เลิกนะฮะ แล้วอย่างเยอะอย่างเยอะ แล้วอย่างเยอะ แล้วอย่างเยอะโอ้โหเลือด120โอ้โหเลือดเยอะมาก โอ้โหเลือดเยอะมาก
You reap what you sow.
ต้องแบบนี้ครับเลือดโคตรเยอะ เปิดประตูมามีอะไรไหม ไม่มี โหแล้วอะไรมันบินได้วะนะ เพียงดาวกระจายใส่มันได้ไหมไม่ได้ มันกำลังไปไหนกันไม่รู้นะ ผมว่าเราได้สู้กับมันแน่เลยวะ อ้าวไปทางไหนอะ ลงล่างเหรอ ไปทางนี้ครับทางนี้ มาแล้ว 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 มาอย่างเยอะเลย ก็ฟันให้สาดดิครับนี่ครับ เรื่องเยอะมาก
Silent but deadly, indeed.
แปลงร่างมันแปลงร่างเพิ่มอ่ะ โกงมาก ไอ้นี่ก็โกงกว่าอีก มันตัวระเบิดอะดิ ลงมาลงมาอย่าลอย ไม่ได้สั่งให้ลอยเลย แปลงร่างอีกแล้ว
Starting to like this.
<laughs> อยู่ตรงนี้ก็ฟันมันมั่วหมดมา เอาให้ตายจัดหนัก น้ำสาด โอ้โหโอ้โหโอ้โห เป็นไง ได้เรื่องไหม ไอ้นี่แหละแม่งเกรียนมากไอ้ตัวพวกเนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มา ตายยังโอ้โห
Guess I was just too much wang for them to handle.
แยกย้าย โอเคครับ เปิดประตูสู่อาเซียน อะไรวะเนี่ยไม่พ้นดงไผ่อีกนะเนี่ย ดงไผ่อะไรวะเนี่ยเยอะแยะหมด โอ้วุ่นวายมาก มันเป็นทางแบบนี้ แล้วถ้าเราเดินฝั่งนู้นน่ะ อะไรวะน่ะแวบๆอ๋อถ้าเป็นไอ้นี่แน่นอนฮะ อ๋อเป็นทางเดินกลับปะโถ นั่นแหละเมื่อกี้ก็ถูกแล้วเนี่ยมีทางหลอกควายด้วยครับ แจ่มแมว โอเควิ่งวิ่งยาวๆมีตัวมีตัว มีตัวมีตัว ไม่มีหัวใจให้หยิบเหรอ เป็นคนที่ไร้หัวใจมากไม่มีหัวใจหยิบ นี่ผมเดินกลับมาบ้างวะเนี่ย แล้วที่นี่ที่ไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมยังไม่ไปทางนี้นะ อ๋อ นี่ไงเนี่ย มาทางนี้ก็ได้ โอ้โห แล้วนั่นอะไรวะน่ะ
Looks like we have to walk around.
มา มันก็ตายอยู่ดีอะเพื่อน ไม่ต้องคิดมากเลย เอ้า โอ้โห อยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ทำลายได้ไหม ไม่ได้ด้วย เปิดกล่อง มีกระสุน มีอะไรดีกว่านี้บ้างไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมเห็นไอ้นั่นมันแวบๆอยู่อะ มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ มันอยู่แถวนั้นอะ เดินวนมากอะ กว่าจะถึงที่นี่ มาแล้ว
Bigger they are.
มาแล้วเพื่อน มา ฟัน โอ้โห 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 เดี๋ยว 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 มั่งมีเลเซอร์ ผมไม่มีเลเซอร์เหมือนมันนะ มันมีส่งพลังให้เพื่อนด้วย อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห ลอยเลยอะเพื่อน มันไม่ง่ายหรอกนะ แต่ก็ไม่ยากอะ แค่ฟันทั้งหลัง ฟันทั้งหลังมันอะ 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 เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ ปัก ปัก โอ้โห โอ้โห แม่งรุนแรงเว้ย ทำไมล่ะ โอ้ย เวเลย ปล่อยกู กูจะตายหายแล้ว โอ้ย ชาร์จก่อน ชาร์จก่อน ไม่ไหว โอ้ย ลำพังวันนี้จะแย่ตายอยู่แล้ว มา ยังไงดี ยังไงดี วันนี้เดโอ้โห โอ้โห โอ้โห ยากเว้ย ระเบิดดิ ไม่ระเบิดนะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย มา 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 ดึงนักเหรอ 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 โอ้ย โอ้ย ชิต ตายยากเก่ง มา ฟันขาได้ไหมเฉพาะขาเงี้ย โอ้โหบูหนักมาก ร้องไห้หนัก โอ้ตายแล้วเว้ยแขนขาดไปข้างหนึ่ง เอาดิเอาดิเอาดิแขนขาด เฮ้ยอากาศ อุ้ยอะไรวะ อากาศไม่สู้ดีแล้วตอนนี้ อากาศไม่สู้ดีหน้ามืดตามัวขาเป็นลม ขาจะเป็นลม ตาย ตายดิวะ โอ้โหโหโหแม่ง เฮ้ยไปแล้วเว้ย แป๊บนึงนะ ชาร์จก่อนชาร์จก่อนเรื่อง ไม่ไหวว่ะ มา โอ้โห ขาดเยี่ยมชนะแล้ว เย่โอ้โห ยังชื่นชมไม่เสร็จเลยว่าชนะแล้วเดี๋ยวดิใจเย็นๆดิทีละตัว เวนเอ้ย เข้ามาลุมกันจริงเลยนะเพื่อนมือ พวกเอง นี่มันสายลุมจริง มาไงเนี่ยสายลุมเนี่ย โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วอย่างเยอะ อย่างเยอะเลยแม่มึง เดี๋ยวนะ ชาร์จก่อนชาร์จก่อนชาร์จก่อน ไม่ไหวว่ะ มาดิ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 เข้ามาเข้ามาทีละตัว
How about a firecracker in that ass?
ไอ้นี่แปลงร่างเหรอแหวกแนวเหรอ แถวบ้านแถวช่องเขายังไม่แหวกแนวขนาดนี้เลย มาแก จะทำไมล่ะทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ทำไมล่ะอย่าคิดที่จะแปลงร่าง อย่าคิดที่จะพ่นไฟ อย่าคิดแปลงร่างมา อะไรของมันวะเนี่ย มาดิหาทีเดียว เรื่องเยอะใช่ไหม เน้นเน้น มามามา จิ้มเน้นเน้นเลย เน้นเน้น เน้นเน้น ขาดเลยครับท่านผู้ชม สุดยอด ประตูเปิดแล้วเว้ย โอเคไม่มีอะไรแล้วนะ เยี่ยม เหนื่อยมากสุดยอด โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับท่านใดที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BlackCat Gamer ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย